ลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม สาม ทุกๆคนนะคะกลับมาพบกับครูอีกเช่นเคยในคาบของวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานครู masenah ดือราเมค่ะค่ะในวันนี้เราก็จะเรียนในส่วนของงานชิ้นที่หกนะคะนักเรียนก็คือเรื่องโจทย์ปัญหาอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะซึ่งก็ตรงกับวันจันทร์ที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะนักเรียนชั้นม สามทับหนึ่งก็จะเจอกับครูในเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะนักเรียนชั้นม สามทับสองก็จะเจอกับครูในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาค่ะค่ะนักเรียนหยิบหนังสือเรียนคณิตศาสตร์พื้นฐานเล่มเล่มสองขึ้นมานะคะแล้วนักเรียนเปิดไปในหน้าสามสิบหกนะคะนักเรียนก็คือเรื่องโจทย์ปัญหาอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวค่ะค่ะและในวันนี้เองครูก็จะให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอการสอนเรื่องโจทย์ปัญหาอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวค่ะเรามาชมพร้อมๆกันค่ะ
หาว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้และให้หาอะไร ขั้นตอนที่สองกำหนดตัวแปรแทนสิ่งที่โจทย์ให้หาหรือแทนสิ่งที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่โจทย์ให้หา ขั้นตอนที่สามเขียนอสมการตามเงื่อนไขในโจทย์ ขั้นตอนที่สี่แก้อสมการเพื่อหาคำตอบที่โจทย์ต้องการ และขั้นสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนที่ห้าคือตรวจสอบคำตอบที่ได้กับเงื่อนไขในโจทย์ค่ะอ่ะ เมื่อเราทบทวนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าขั้นตอนมีอะไรบ้าง เราก็จะนำขั้นตอนเหล่านี้นะคะ ไปใช้ในการแก้โจทย์ปัญหากันค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ถ้าสองเท่าของจำนวนเต็มบวกจำนวนหนึ่งมากกว่ายี่สิบอยู่ไม่ถึงหก จำนวนดังกล่าวเป็นจำนวนใดได้บ้าง ถ้านักเรียนดูจากข้อนี้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเลย เขาบอกว่าเราต้องหาให้ได้ว่าโจทย์ต้องการอะไร ข้อนี้นะคะ โจทย์เขาต้องการว่าจำนวนเต็มจำนวนนั้นนะคะ เป็นจำนวนไหนได้บ้าง เราก็ให้ x นะคะ แทนจำนวนเต็มบวกจำนวนหนึ่งที่โจทย์ต้องการหา เมื่อเราได้ x มาแล้วนะคะ เราก็จะเอามาเขียนให้อยู่ในรูปของอสมการ นักเรียนก็ดูโจทย์เลยนะคะ วิเคราะห์ไปทีละประโยค ถ้าสองเท่าของจำนวนเต็มบวกจำนวนหนึ่ง สองเท่าก็คือการที่เอาสองมาคูณ ของก็คือการคูณนะคะ จำนวนเต็มจำนวนหนึ่ง ตอนนี้ของเราคือ x เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ เขาบอกว่ามากกว่า ยี่สิบ การที่เราจะรู้ว่าอะไรมากกว่าอะไรอยู่เท่าไหร่ เราต้องนำมาลบกันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เขาบอกว่ามันมากกว่า ยี่สิบ เราก็ต้องเลยเอามาลบด้วย ยี่สิบ ก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ ลบ ยี่สิบ นะคะ อยู่ไม่ถึง หก ไม่ถึงแสดงว่าก็ต้องเป็นเครื่องหมายอะไรคะนักเรียน ไม่ถึงนะคะ ก็ต้องเป็นเครื่องหมายน้อยกว่า เพราะฉะนั้นข้อนี้อสมการที่เราได้ก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ ลบ ยี่สิบ น้อยกว่า หก เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เมื่อนักเรียนได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ อย่างที่ครูเคยบอกว่า ถ้าเราต้องการอะไร เราต้องให้ตัวนั้นอยู่ตัวเดียว ตอนนี้นะคะ ฝั่งซ้ายมือมีอยู่สองพจน์ก็คือ สอง เอ็กซ์ กับ ยี่สิบ เราก็ย้ายนะคะ ย้ายลบ ยี่สิบ จากที่มันอยู่ฝั่งซ้าย เมื่อนักเรียนย้ายไปฝั่งขวา มันก็จะได้เป็นบวกนะคะ ก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ น้อยกว่า หก บวก ยี่สิบ แล้วนักเรียนก็คิดคำตอบออกมาเลยค่ะ ก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ น้อยกว่า ยี่สิบหก ตอนนี้ สอง กับ x กำลังทำอะไรกันอยู่คะ สอง กับ x นะคะ กำลังคูณกันอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะย้ายฝั่งไปอีกข้างหนึ่งนะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนจากคูณไปเป็นหาร ก็จะได้เป็น x น้อยกว่า ยี่สิบหก หารด้วยสอง อ่า ยี่สิบหก หารด้วยสอง คำตอบคือเท่าไหร่คะ โอเคค่ะ คำตอบนะคะ ก็คือ x น้อยกว่า สิบสาม อ่า นักเรียนดูให้ดีนะคะ ข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหา เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนสรุปตอบ นักเรียนก็ต้องนำโจทย์นะคะ มาสรุปตอบด้วย เราก็เลยจะบอกว่าดังนั้น ดัง อ่า ดังนั้นนะคะ จำนวนเต็มบวกจำนวนดังกล่าวได้แก่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ และ สิบเอ็ด และ สิบสอง นั่นเองค่ะ ทำไมถึงได้แค่ สิบสอง เพราะเขาบอกว่า x ต้องน้อยกว่า สิบสาม และเป็นจำนวนเต็ม ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นจำนวนเต็มที่มากที่สุดเลยก็คือ สิบสอง ที่มันน้อยกว่า สิบสาม นะคะ พอจะได้ไหมคะ อ่า ถ้าได้นะคะ เราจะไปกันที่ข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปคือข้อที่สอง ข้อนี้เขาบอกว่าฟ้าใสซื้อน้ำดื่มขวดเล็กและขวดกลางมาขายนะคะ รวมกัน สองร้อย ขวด เป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท ถ้าเขาขายน้ำดื่มขวดเล็ก ราคาขวดละ ห้า บาท ขายน้ำดื่มขวดกลาง ราคาขวดละ แปด บาท เมื่อขายหมดจะได้กำไรมากกว่า สองร้อยห้าสิบ บาท อยากทราบว่าฟ้าใสดื่มซื้อน้ำดื่มขวดเล็กมาขายอย่างมากกี่ขวด อ่ะ ข้อนี้โจทย์ให้เราหาอะไรคะ โจทย์ให้เราหาว่าฟ้าใสซื้อน้ำดื่มขวดเล็กมาอย่างมากกี่ขวดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราให้ตัวแปรแทนค่านะคะ เราก็จะให้ x แทนจำนวนน้ำดื่มขวดเล็ก เพราะเขาต้องการขวดเล็กนะคะ อ่ะ ทีนี้ถ้า x คือน้ำดื่มขวดเล็กแล้วขวดกลางอะคะ เราจะเอา y มาแทนน้ำดื่มขวดกลางได้ไหม คำตอบคือไม่ได้นะคะ เพราะว่านักเรียนอย่าลืมว่าเรื่องนี้คือเรื่องอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว เพราะฉะนั้นมันจะมีตัวแปรได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ในเมื่อมันเป็น x ไปแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะเป็นตัวแปรอื่นได้อีก แต่นักเรียนดูเงื่อนไขที่โจทย์ให้ โจทย์บอกว่าขวดเล็กกับขวดกลางเนี่ยรวมกันได้สองร้อยขวด แสดงว่าถ้าเป็นขวดเล็กไปแล้ว x ขวด ขวดกลางนะคะ ก็จะเป็นสองร้อยลบ x นะคะ อ่า ครูก็เลยบอกเลยว่า งั้นครูก็ให้สองร้อยลบ x เนี่ยแทนจำนวนน้ำดื่มขวดกลาง เมื่อนักเรียนได้มาแล้วนะคะ นักเรียนมาดูเงื่อนไขโจทย์ข้อต่อไป โจทย์เขาบอกว่า น้ำดื่มขวดเล็กนะคะ เขาจะมาขายขวดละห้าบาท ถ้านำน้ำดื่มขวดเล็กมาขายขวดละห้าบาท การที่เราจะคิดเงินนะคะ เราก็ต้องเอาจำนวนขวดมาคูณกับราคา ซึ่งตอนนี้จำนวนขวดของเราคือ x ราคาคือห้าบาทนะคะ เราก็จะได้เป็น ห้าเอ็กซ์ และน้ำดื่มขวดกลางนะคะ ราคาขวดละแปดบาท เราก็ต้องเอาแปดมาคูณกับในวงเล็บสองร้อยลบ x นะคะ เมื่อเราได้ราคาที่ขายไปทั้งสองขนาดแล้วนะคะ เราก็เขาบอกว่าเมื่อขายไปเนี่ยจะต้องได้กำไรมากกว่าสองร้อยห้าสิบ เราก็ต้องนำจำนวนทั้งสอง จำนวนนะคะ ของทั้งน้ำดื่มขวดเล็กขวดกลางที่ขายไปได้ว่าเป็นกี่บาทเนี่ยเราก็ต้องเอามาบวกกันนะคะ แล้วถ้าต้องการกำไร เราก็ต้องเอา จำนวนที่ขายไปมาลบด้วยราคาทุนที่ซื้อมานะคะ ก็จะได้เป็น ห้าเอ็กซ์ บวกในวงเล็บนะคะ แปด คูณกับ สองร้อย ลบ x แล้วเราก็เอามาลบกับราคาทุนที่ซื้อก็คือ หนึ่งพันสองร้อย บาท โจทย์บอกว่าต้องได้กำไรมากกว่า สองร้อยห้าสิบ นักเรียนก็ใส่ไปเลยค่ะ เครื่องหมายมากกว่า สองร้อยห้าสิบ พอนักเรียนได้แบบนี้มาเรียบร้อยนะคะ ขั้นต่อไปก็ให้นักเรียนคูณ แปด เข้าไปในวงเล็บนะคะ ก็จะได้เป็น ห้าเอ็กซ์ บวก หนึ่งพันหกร้อย ลบ แปดเอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ลบด้วย หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ได้มากกว่า สองร้อยห้าสิบ เหมือนเดิมเลย อ่า ขั้นต่อไปนะคะ นักเรียนก็จัดการเลย ห้าเอ็กซ์ ลบ แปดเอ็กซ์ นะคะ ก็จะได้ลบ สามเอ็กซ์ หนึ่งพันหกร้อย ลบ หนึ่งพันสองร้อย ก็จะได้ สี่ร้อย นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ มากกว่า สองร้อยห้าสิบ อ่ะ พอนักเรียนได้อยู่ในรูปนี้แล้วนะคะ นักเรียนก็ย้ายสิ่งที่เหมือนกันไปไว้ฝั่งเดียวกัน ข้อนี้นะคะ ก็จะได้เป็นลบ สามเอ็กซ์ มากกว่า สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ลบด้วย สี่ร้อย นะคะ คิดคำตอบออกมาเลย ก็จะได้เป็นลบ สามเอ็กซ์ มากกว่าลบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่นักเรียนอย่าลืมนะคะ เวลานักเรียนย้ายตัวที่เป็นคูณหรือหารไปฝั่งตรงข้าม แล้วจำนวนมันติดลบ นักเรียนต้องเปลี่ยนเครื่องหมายดำเนินการด้วยนะคะ ก็จะได้เป็น x น้อยกว่าลบหนึ่งร้อยห้าสิบ หารด้วยลบสาม คำตอบที่ได้นะคะ ก็จะได้เป็น x น้อยกว่า ห้าสิบ อ่า ทีนี้เราจะสรุปตอบยังไงดี ถ้า x น้อยกว่า ห้าสิบ แสดงว่ามันก็ต้องเป็น สี่สิบเก้า สี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด ลงไปเรื่อยๆ ถูกไหมคะ ติดลบได้ไหม โอเค ติดลบไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันคือจำนวนของขวดน้ำ จำนวนขวดน้ำมันติดลบไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ได้ตั้งแต่ สี่สิบเก้า ไล่ลงไปถึง หนึ่ง นั่นเอง แต่ทีนี้นักเรียนดูโจทย์นะคะ โจทย์เขาบอกว่า ฟ้าใสซื้อน้ำดื่มขวดเล็กมาอย่างมากกี่ขวดค่ะ ดังนั้นนะคะ นักเรียนก็สรุปตอบได้เลยนะคะ ว่าฟ้าใสซื้อน้ำดื่มขวดเล็กมาขายอย่างมาก สี่สิบเก้า ขวดค่ะ เป็นไงคะ สองข้อแล้วนักเรียนพอทำได้บ้างไหมเอ่ย อ่า ถ้าอย่างนั้นเราไปดูตัวอย่างข้อที่สามกันต่อเลยนะคะ ข้อที่สามนะคะ เขาบอกว่ามาวินอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ วันแรกอ่านได้เศษสองส่วนห้าของเล่ม วันต่อมานะคะ อ่านได้อีกยี่สิบห้าหน้า รวมสองวันเนี่ยอ่านได้มากกว่าครึ่งเล่ม จงหาว่าหนังสือเล่มนี้มีจำนวนหน้าอย่างมากกี่หน้านะคะ นักเรียนต้องดูก่อนเลยว่าโจทย์ข้อนี้เขาต้องการให้หนูหาอะไร โจทย์ข้อนี้นะคะ เขาต้องการให้หนูหาว่าหนังสือเล่มนี้มีจำนวนหน้าทั้งหมดกี่หน้า เพราะฉะนั้นครูก็จะให้ x นะคะ แทนจำนวนหน้าของหนังสือ เมื่อได้ x แทนจำนวนหน้าของหนังสือแล้ว นักเรียนก็ไปดูเงื่อนไขที่โจทย์ให้มาได้เลย โจทย์เขาบอกว่าวันแรกนะคะ อ่านได้เศษสองส่วนห้าของเล่ม ก็แสดงว่าก็ต้องเป็นเศษสองส่วนห้าคูณกับจำนวนหน้าทั้งหมดก็คือ x ใช่ไหมคะ ก็ได้เป็นเศษสองส่วนห้า x วันต่อมาอ่านได้อีกยี่สิบห้าหน้า ก็เอาไปบวกกับยี่สิบห้า เขาบอกว่าทั้งสองวันเนี้ยอ่านได้มากกว่าครึ่งเล่มนะคะ มากกว่าครึ่งเล่ม เพราะฉะนั้นก็ใส่เครื่องหมายมากกว่าเลยนะคะ ตรงตรงตัว ครึ่งเล่มนะคะ ครึ่งเล่มเป็นเท่าไหร่ ตอนนี้เราไม่ทราบว่าจำนวนหน้าทั้งหมดมีเท่าไหร่ แต่เรารู้ว่าทั้งหมดเราแทนด้วย x เพราะฉะนั้นครึ่งเล่มนะคะ ครูก็เลยใส่ไปเป็นว่ามันคือเศษหนึ่งส่วนสอง x นั่นเองค่ะ นักเรียนเข้าใจไหมคะ อ่ะ ถ้านักเรียนได้แล้วนะคะ ก็จะได้อสมการเป็นแบบนี้เลย คือเศษสองส่วนห้า x บวกยี่สิบห้านะคะ มากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับ x อ่ะ ขั้นตอนต่อไปยังไงคะ เราก็จะมาช่วยกันแก้อสมการนะคะ ซึ่งเวลาแก้นะคะ หลักการคือเหมือนเดิมเลย พยายามย้ายสิ่งที่เหมือนกันนะคะ ไปอยู่ด้วยกัน ตอนนี้อ่ะมันมีตัวเลขใช่ไหมคะ เราก็จัดการย้ายเลยนะคะ ก็จะได้เป็น สองส่วนห้า x ลบเศษหนึ่งส่วนสอง x ที่ต้องลบเพราะว่าตอนอยู่ฝั่งขวามันเป็นจำนวนเต็มบวกใช่ไหมคะ ย้ายมาอีกฝั่งอีกข้างหนึ่งก็เลยเป็นจำนวนเต็มลบ และจาก ยี่สิบห้า ตอนที่มันอยู่ฝั่งซ้ายมันเป็นจำนวนเต็มบวก พอย้ายมาฝั่งขวามันก็เลยได้เป็นลบยี่สิบห้านั่นเองค่ะ อ่า พอได้เสร็จเรียบร้อย นักเรียนอย่าลืมนะคะว่าการบวกลบเศษส่วนถ้าตัวส่วนไม่เท่ากัน เราต้องจัดการทำให้มันเท่ากันก่อนนะคะ ครูก็เลยทำให้มันเท่ากันที่ สิบ นะคะ ก็จะได้เป็น เศษสี่ส่วน สิบ x ลบเศษห้าส่วน สิบ x มากกว่าลบยี่สิบห้า อ่า พอลบกันนะคะ ก็จะได้เป็นลบเศษหนึ่งส่วน สิบ ส่วนด้วย x มากกว่าลบยี่สิบห้า นั่นเอง นักเรียนดูนะคะ ตอนนี้ฝั่งซ้ายเรา มัน เป็นจำนวนเต็ม เอ่อ ลบเศษหนึ่งส่วน สิบ คูณอยู่กับ x ใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนจะย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งจากที่เป็นจำนวนเต็มลบ มันก็จะต้อง เอ่อ เปลี่ยนเครื่องหมายดำเนินกลางตรงกลางนะคะ พอเปลี่ยนเสร็จเราก็จะได้เป็นแบบนี้ ได้เป็น x น้อยกว่าลบยี่สิบห้า คูณกับลบสิบ จำนวนเต็มลบนะคะ คูณจำนวนเต็มลบได้เป็นจำนวนเต็มบวก เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะได้คำตอบเป็น x น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ นั่นเองนะคะ พอได้ x น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ เรียบร้อย ถ้า x น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ แสดงว่า x ก็เป็น สองร้อยสี่สิบเก้า สองร้อยสี่สิบแปด สองร้อยสี่สิบเจ็ด ไปเรื่อยๆ นะคะ อ่า ทีนี้ก็โจทย์เขาถามว่าอะไร เขาบอกว่าหนังสือเล่มนี้มีจำนวนหน้าอย่างมากกี่หน้า จำนวนที่มากที่สุดที่น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ ก็คือ สองร้อยสี่สิบเก้า นะคะ เราก็สรุปตอบเลยว่าดังนั้นหนังสือเล่มนี้มีจำนวนหน้าอย่างมาก สองร้อยสี่สิบเก้า หน้า เป็นยังไงบ้างคะ พอจะทำได้ไหม ถ้านักเรียนทำได้นะคะ วันนี้ครูจะ ยกตัวอย่างให้นักเรียนอยู่ทั้งหมดสามหน้าด้วยกัน เอ่อ สามตัวอย่างด้วยกันนะคะ เอาไว้เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันใหม่ในคาบต่อๆไป และครูจะมาอธิบายให้นักเรียนฟังใหม่นะคะ งั้นวันนี้พอแค่นี้นะคะ นักเรียนไปพยายามทำความเข้าใจ ให้เยอะๆนะคะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้พอแค่นี้ สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะนักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอการสอนเรื่องโจทย์ปัญหาอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวพอจะเข้าใจไหมคะ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนักเรียนสามารถทักแชทส่วนตัวมาหาครูได้นะ หรือไม่ก็นักเรียนทบทวนจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์พื้นฐานเล่มสองก็ได้ ซึ่งจะมีตัวอย่างอยู่ในหนังสือเรียนอยู่แล้วนะ ถ้าในหนังสือเรียนนี้ก็จะอยู่ในหน้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด นะ มีตัวอย่างอยู่ สองสาม ตัวอย่างนะคะ นักเรียนสามารถทบทวนได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูงานชิ้นที่หกที่ครูจะให้นักเรียนทำในคาบนี้นะคะ เป็นงานชิ้นที่หกก็คือเรื่องโจทย์ปัญหาอสมการเชิงเส้นตัวแปร เดียวนะคะครูจะให้โจทย์ปัญหามาสองข้อก็คือให้นักเรียนแก้โจทย์ปัญหาที่ครูให้มานี้โดยให้นักเรียนแสดงวิธีทำนะคล้ายๆกับตัวอย่างในหนังสือเรียนที่ครูบอกมาเมื่อกี้ก็คือจะอยู่ในหน้าสามหก สามเจ็ด สามสิบแปดนะคะให้นักเรียนแสดงวิธีทำลงไปนะคะถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้ครูทางกลุ่มของเรานะกลุ่มของวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานครู masenah เดราเมค่ะค่ะวิชาครูก็มีเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในคาบหน้าค่ะวัสสลาม